พี่หน่อย
สวัสดีครับผมชื่อเริงณรงค์ สีโอปอลนะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ร่วมเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สีโอปอลครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีเพชรตาเสือครับพวกเพชรแท้ครับแล้วก็พี่ๆที่ค่าย
ก็คือ อ๋อพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม 21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
55 56ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
บู๊ดุดันครับ
แล้ววันนี้เราเจอกันเนี่ยลูฟี่
ครับผม
ไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยเจอครับ
นี่คือไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดูดูบ้างครับ
เขามวยสไตล์อะไรนะเมื่อกี้เขาบอก
อะไรนะครับ
ที่เขาบอกมวยสไตล์อะไร
สไตล์เขาอะ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็บู๊เขากับเขาเลย
ต่อยตามสไตล์เนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับผม เพชรบูรณ์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
อันนั้นชั่งต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยเลยครับ
ปล่อยต่อยชนะมาแล้วก็มาต่อนี้เลย
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็100% ครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอเขาได้เลย
ครับผม ครับผม
แล้วเราเมื่อเช้าน้ำหนักมาเป็นไง
ยังไม่ได้ชั่งเลยครับ
อ๋อเราสอบไปยัง
ครับ ยังไม่สอบเลย
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาพอดีพอดีครับ
สบายสบายเนาะร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อม
ครับผม ครับ ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
50กว่าไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยเลย
ครับฝากชาวชลบุรีเชียร์ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับผม
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ